<coughs> ยอง สวัสดีทุกคน <coughs> แม่ เปิดเพลงดีไหม มาทักทายแบบเดียวเดี๋ยวไปแหละ มาแล้ว มาแล้วจ้า เพิ่งฟื้น มาคืนหนักจัด โหเมื่อวานใช้ชีวิตแบบเต็มกราฟมากเลยอะไปออกกำลังกายไปเวทใช่ไหม แล้วก็ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ ได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินหรือเปล่า ไม่เห็นมีใครตอบเลย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินจ้าคนสวย ว้าวโอเคมีคนตอบค่ะแล้ว โอเคมีคนตอบฉันแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปออกกำลังกายเพราะว่าเพิ่งฟื้น ได้สักพักหนึ่ง คือไม่ค่อยสบายด้วย ข้าเจ็บคอเมื่อคืนไอทั้งคืนเลย กินยาก่อน นึกได้เราก็กินยาก่อนนะแป๊บนึงนะอยู่นี่ก่อนนะ โอ๊ย ฮึบ เย่ กินยาก่อน วันนี้มาแช่มาทำไอบาร์แล้วก็ซาวน่า กินยา โอ๊ะ แก้เก็บ แก้ไอ เรานัดไปห้าโมงแต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลาเราก็เลย มา สุริยะหล่อคนหล่อของข้า สีผมสวยแม่เอาจริงไม่จริงๆจะไม่ได้ทำสีนี้มันจะเป็นสีที่มัน เข้มกว่านี้แต่ว่าช่างที่ทำสีให้หนูอ่ะเขา กลับบ้านเขาลาก็เลย ก็เลยไม่ได้สีเดิมก็เลยเป็นสีนี้ซึ่งสีมันอ่อนอ่ะ ไม่ค่อยมักเท่าไหร่ เรามัดผมก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไป ซาวน่าแล้วเราก็ไอบาร์ ก็คือการแช่น้ำแข็ง ที่เย็นมากๆโหทุกคนจะบอกว่า มันมันเป็นความเจ็บปวดที่ สบาย เข้าใจความความเจ็บปวดที่สบายปะคือตอนลงไปแช่ใช่ปะมันจะเย็นแบบเย็นมากแบบสามสิบวิแรกมันจะแบบเคยเห็นไหมที่พวกนักกีฬาพวก อะไรแบบพวกนักกีฬาอะไรเงี้ยเขาชอบทำ มันจะเป็นถังน้ำแข็ง ใหญ่ๆใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่น้ำแข็งลงไป แล้วเขาก็จะลงไปแช่ประมาณห้านาที เราต้องลงไปทั้งตัว แล้วจังหวะลงไปอ่ะสามสิบวิแรกหนึ่งนาทีแรกมันจะเจ็บปวดแบบ คือตรงไหนที่เราบาดเจ็บตรงไหนที่กล้ามเนื้อของเรามันแบบ มันต้องการความการซ่อมแซมอ่ะตรงนั้นมันจะเจ็บมาก ยิ่งส่วนที่มีเส้นประสาทเยอะคือมือกับเท้าอ่ะโห ทรมานอ่ะเจ็บแบบ ทุกคนอาจจะจินตนาการไม่ออกเลยอ่ะคือลองจินตนาการว่าตัวเราลงอยู่ไปในถังน้ำแข็งที่มันเจ็บที่มันเย็นมากๆแล้วน้ำแข็งแบบเยอะๆโหมันแบบ แล้วถ้าผ่านหนึ่งนาทีแรกไปได้นะมันจะค่อยๆชา คือตัวเรามันจะชามันจะเริ่มแบบไม่รู้สึกอะไรแหละมันจะชา แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มสบายขึ้นในนาทีที่สาม คิดดูว่ามันต้องอดทนประมาณสามนาทีแล้วมันจะสบายขึ้นในนาทีที่สาม แล้วมันจะสบายก็ <coughs> อาการสบายนั้นมันคืออาการที่แบบมันร่างกายเราอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วแบบ มันเจ็บไปหมดแล้วอ่ะ แล้วพอพอครบห้านาทีใช่ปะลุกออกมา ตัวเรามันก็จะชาแล้วแล้วหลังจากนั้นนะมันก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ ที่เราไปแช่มา ฮัลโหล เออพอเราแล้วก็ เรา happy นะเพราะว่ามัน คือไอ้ที่ขาที่มันม่วงอ่ะมันก็เกิดจากการที่เราไปแช่มาด้วย มันก็เลยทำให้รอยช้ำมันเห็นชัดขึ้น แล้วก็บวกกับซาวน่าด้วยการซาวน่ามันก็ช่วยแบบขับสารพิษออกจากร่างกายอะไรเงี้ย เจ็บคออยู่ไปแช่แต่ละคนเก่ง เอาเราไม่ได้กินน้ำแข็งไงเราแช่น้ำแข็งอะ พูดซะรู้สึกเลย รู้สึกเลย แต่เราถึงเวลาของเราแหละเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะทุกคน มาทั้งหลายคิดถึง แล้วก็เออวันอาทิตย์หน้ายุ่งมากเลยอะแต่ว่าจะพยายามมาไลฟ์นะ คิดถึงทุกคน ไปละบายบาย